ฝีมือชน คนสร้างชาติ สนับสนุนโดยมูลนิธิ เอส ซี จี
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้นะฮะก็อยู่กับแชมป์นะฮะกับกิจกรรม Road Show ของโครงการฝีมือชนคนสร้างชาตินะฮะโดยมูลนิธิ เอส ซี จี นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้ตระเวนนะครับผมให้ข้อมูลดีๆนะฮะเกี่ยวกับการเรียนสายอาชีวะนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการศึกษาให้แก่น้องๆครับทุกภูมิภาคทั่วประเทศครับเพราะตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนบุคลากร ในสายช่างอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก จึงมีความตั้งใจที่จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนครับและผู้ปกครองมีทัศนคติที่ดี และรับรู้นะครับผมถึงข้อดีและประโยชน์ของการเรียนสายอาชีวะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วครับได้เปิดตัวกิจกรรม Road Show ไปที่ สอง โรงเรียนแรก โรงเรียนแรกนั่นก็คือโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามครับและโรงเรียนที่ สอง นั่นคือโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม กระแสตอบรับจากน้องๆทั้งสองโรงเรียนครับถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวครับและในสัปดาห์นี้ครับเราจะขึ้นไปที่ภาคอีสานครับที่จังหวัดนครราชสีมาครับและโรงเรียนแรกนะฮะที่เราจะไป Road Show นะฮะนั่นก็คือโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานขนาดไหนได้รับประโยชน์อะไรกันบ้างครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ กิจกรรม Road Show ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยมีการโชว์ผลงานสิ่งประดิษฐ์ฝีมือพี่ๆอาชีวะที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ และน้องๆนักเรียนเนี่ยก็ได้ทดลองต่อระบบวงจรด้วยตัวเองอีกด้วยครับผลงานสิ่งประดิษฐ์นะฮะของเหล่าฝีมือชนคนอาชีวะเนี่ยสุดยอดไปเลยครับเพราะเขาเนี่ยได้เรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงนะครับผมจนนะฮะผมเกิดความเชี่ยวชาญความชำนาญนะครับผมแล้วก็เป็นวิชาชีพติดตัวของเขาเดี๋ยวเรานะฮะไปต่อกันที่อีกหนึ่งโรงเรียนกันดีกว่านั่นก็คือโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยกันดีกว่าว่าโรงเรียนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับจะสนุกสนานขนาดไหนนะฮะน้องๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ กิจกรรม Road Show ที่โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพิเศษสุดๆครับมีรุ่นพี่นะฮะฝีมือชนมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆได้เห็นว่าฝีมือชนคนคุณภาพจากประเทศไทย มีโอกาสโกอินเตอร์ได้สบายเลยครับฝีมือชนครับนั่นก็คือคนที่เรียนสายอาชีวะนะฮะที่เป็นทั้งนักคิด แล้วก็นักปฏิบัติที่เชี่ยวชาญในสายวิชาชีพครับผมเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขายังเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติอีกด้วยนะฮะและกิจกรรม Road Show นะฮะเราก็จะไปทุกที่ทุกภูมิภาคนะฮะเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าครับว่าเราเนี่ยจะไปที่ไหนกันนะฮะต้องรอติดตามนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ